กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะคะได้จัดงานวันแห่งครอบครัวประจำปี 2558 โดยชูแนวคิดความปรองดองเริ่มต้นได้ที่ครอบครัวติดตามได้จากรายงานพิเศษค่ะ
ความคิดบวกของสาวน้อยคนนี้ทำให้ครอบครัวของเธอฝ่าฟันอุปสรรคในช่วงเวลาโหดร้ายมาได้ ย้อนไปเมื่อ 4 ปีก่อน ข่าวที่อยู่ในความตกใจของคนไทยข่าวหนึ่ง คือข่าวเด็กไทยถูกรถไฟฟ้าทับขาที่ประเทศสิงคโปร์ และสุดท้ายผลของอุบัติเหตุครั้งนั้นทำให้เด็กไทย ซึ่งก็คือนางสาวนิชารีเป็นเอกชนะศักดิ์หรือน้องทัน ต้องถูกตัดขาทั้งสองข้างเพื่อรักษาชีวิตไว้แต่ด้วยพลังความรักของครอบครัวทำให้เธอคิดบวก เปลี่ยนความโศกเศร้าในชีวิตมาใช้ชีวิตให้มีความสุขในทุกๆวินาที
เพราะเรารู้สึกว่าเราไม่อยากสูญเสียเวลาเพียงแค่แบบ1นาที2นาทีไปกับความเศร้าเสียใจที่เราไปแก้ไขอะไรไม่ได้อะค่ะอยากจะเก็บช่วงเวลาดีๆทุกวินาทีให้มีค่าแล้วก็มีความสุขแล้วก็ดำเนินชีวิตต่อไปสู่อนาคตที่สวยงามดีกว่าค่ะ
พลังแห่งความรักและความเอาใจใส่ของครอบครัวที่คอยให้กำลังใจซึ่งกันและกันทำให้ครอบครัวนี้ผ่านเรื่องราวอันโหดร้ายไปได้ หันมาคิดบวกยืนอยู่กับปัจจุบันและวันข้างหน้า จนวันนี้ครอบครัวของพวกเขาได้รับรางวัลที่น่าภาคภูมิใจ อย่างรางวัลครอบครัวร่มเย็น และอยากให้ความรักในครอบครัวพวกเขาเป็นตัวอย่างแก่ครอบครัวอื่นๆด้วย
ในเมื่อเราทำให้ครอบครัวเรานี่มีเหตุมีผลและมีความเข้มแข็ง แล้วก็สามารถที่จะ เป็นกำลังใจ แล้วก็เป็นตัวอย่างให้กับครอบครัวอื่นๆในสังคมที่จะมีการปรองดองและอยู่กันอย่างมีความสุข
วันที่ 14 เมษายนของทุกปีเป็นวันแห่งครอบครัว ซึ่งปีนี้จัดขึ้นภายใต้แนวความคิดความปลองดอง เริ่มต้นได้ที่ครอบครัว โดยใช้พื้นฐานของความรัก สายใย ความผูกพัน ความเอื้ออาทรกัน เพื่อให้มีการยอมรับความแตกต่าง และทำให้เกิดการปลองดองภายในครอบครัว รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์กล่าวว่า ความอบอุ่นของครอบครัวต้องเกิดจากการมีขอบเขตในเรื่องต่างๆที่เหมาะสมซึ่งการมีครอบครัวที่อบอุ่นสามารถปรับตัวให้เข้ากับสภาพสังคมได้นั้น เป็นสิ่งที่สำคัญ ครอบครัวแม้จะเป็นหน่วยเล็กที่สุดของสังคม แต่ก็เป็นจุดเริ่มต้นของสังคมขนาดใหญ่ ซึ่งทุกภาคส่วนจึงไม่ควรละเลยเพิกเฉยต่อปัญหาต่างๆ ที่มีผลกระทบต่อครอบครัว
แน่นอนครับสถาบันครอบครัวเป็นจุดเริ่มต้นเลยนะครับ ก็มาจากทฤษฎีโมเดลนะตัวอย่าง พ่อแม่ถ้าเป็นตัวอย่างที่ดีได้ ไม่ใช้ความรุนแรงใช้เหตุผล นะครับสิ่งแวดล้อมที่ดีก็จะทำให้ อนาคตของชาติก็จะเกิดมาดีแน่นอนพม.จึงเป็นหน่วยยุทธศาสตร์ที่ได้กำหนดตรงนี้ว่ารัฐบาลให้ความสำคัญที่จะเริ่มต้นแต่ครอบครัวนะครับแล้วมา ชุมชนมาสังคม ประเทศชาติต่อไปครับ
สำหรับการจัดงานครั้งนี้มีการมอบโล่เกียรติคุณแก่ครอบครัวร่มเย็น หน่วยงานส่งเสริมสถาบันครอบครัว และสื่อส่งเสริมสถาบันครอบครัวจำนวน 139 รางวัล มีเกณฑ์การคัดเลือกจากครอบครัวที่ดีโอบอ้อมอารี เป็นที่ยอมรับในชุมชน ประกอบอาชีพสุจริต ยึดหลักเศรษฐกิจพอเพียง ช่วยเหลือซึ่งกันและกันในสังคม ไม่หย่าร้างและไม่มีบุคคลในครอบครัวติดยาเสพติด และที่สำคัญคือไม่มีพฤติกรรมใช้ความรุนแรงในครอบครัว